พี่ๆทุกคน ทุกช่องนะครับเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะมั่งมีสีสุขมีเงินมีทอง รวย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะสวัสดีทุกคนเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้สอนาโน สิมาซั่วข้าวปุ้นเนาะครับนี่ตะไคร้ครับ นี่หนวดปลาหมึก อ่านี่พระเอกของพันนะครับหนูอ่าข้าวปุ้นครับเกือบว่าหนวดปลาหมึกอีกเมื่อกี้นี้ <laughs> ขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับเนาะ พริกกระเทียมนะครับเนาะโขลกไว้แล้วเป็นพริกแห้งนะครับวันนี้เด้อ อ่า นี่ครับ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยเนาะครับเนาะเรามาเริ่มซั่วกันเลยเห็ดคือยำนี่แหละครับยำน้ำปลาร้าอะไรคล้ายๆกันเนาะจะสิเอิ้นว่าจังใดเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้นอะไรเนาะครับเนาะ น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปเลยหนึ่งทัพพีเยอะๆเนาะครับเนาะนัวๆในพริกนะอ่าน้ำปลาก่อน ในพริกของเรานะจะ ตำไปแล้วนะก็จะมี เอ่อ กระเทียมน้ำตาลผงชูรสเนาะครับเนาะตำลงไปแล้วน้ำกันอ่าบีบมะนาวใส่ลงไปครับผม อ่ามะนาววันนี้จะใส่สักสองกีบหรือสามกีบนี่แหละครับเนาะ ช่วงแรกนี้ขอบันทึกเสียงเอาก่อนนะครับเนาะเพราะว่าทีแรกผมลองเอาไมค์มาบันทึกตอนถ่ายทำแล้วมัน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 ช็อตเนาะครับเนาะ <laughs> ไมค์ตกน้ำครับมันช็อตอ่ามะเขือเทศครับใส่ลงไป น้ำซุปครับน้ำซุปอันนี้คือน้ำซุปที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับน้ำต้มเนาะครับเนาะ น้ำต้มข้าวนอเนาะครับเนาะ นี่ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเนาะครับเนาะ ก็คล้ายๆยำนี่แหละครับ ผู้ใดสิเอิ้นว่ายำก็ยำก็ได้ครับ <laughs> แต่ซอเอิ้นว่าซั่วเนาะครับมื้อนี้เนาะอย่าเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ เฮาอย่าเอิ้นแบบนี้เนาะ <laughs> มาถ่ายกินเอากันนะครับเด้ออ่าขอเห็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะคลุกเคล้าให้น้ำตาลผงชูรสของเฮานี่ละลายก่อนนะครับเนาะแล้วก็ชิม เป็นจังได ได้ที่แล้วก็หนวดปลาหมึกของเรานะครับเนาะหั่นไว้แล้วเนาะครับเนาะ ลวกสุกแล้วเด้อครับเด้ออย่าไปก้อยดิบเด้ออย่าไปยำดิบเด้อ มันสุก กินมาจังแซ่บเนาะครับเนาะถูกสุข ลักษณะแม่นบ่โอ้ถืออยู่บ่ฮึ ผู้โซ่ใส่บุถือดอกครับเอาชิมก่อนครับขยะมันดอกเนาะเอาผ่านไปนะครับเรื่องเมื่อกี้นี่เด้อที่ว่าฮะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันอ่ะครับนี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วผักของเฮาที่เฮาหั่นไว้นะครับเนาะผักหอมเป๋ผักหอมบัวผักหอมป้อมครับสามอย่างนี่เนาะครับเอาใส่ลงไปเลยเนาะครับเนาะ นี่อยากให้ได้กินช่วงนี้มากๆเลยครับพี่น้อง กลิ่นหอมตะไคร้ขึ้นมาเลยครับนี่ ต่อไปครับขนมจีน ผมใส่ลงไปแค่นิดเดียวนะครับเรื่องนี้เด้อ ถ้าไปใส่หมดนี้นะกินไม่หมดนะครับเนาะซองตายายเนี่ย นะ เมียเพิ่นก็สงสัยนะกินน้ำโบราณดอกครับอาจจะกินน้อยเดียวผมก็เลยใส่เข้าไปแค่นิดเดียวเนาะเนี่ยประมาณเนี้ยนิดเดียวด้วยนี่เกือบครึ่ง <laughs> อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะครับบัดนี้เนาะ นี่ครับ มาเด้อครับเด้อพี่น้องมากินน้ำกันนะครับเด้อ เมนูทำกินเล่นนะครับเนาะนี่เนาะ ซั่วกินเล่นยามแลงหลังเลิกงานมานี่แหละครับเพิ่นว่าโอ้ยเลิกงานมาไม่มีโอทีทำอะไรกินเนาะเพิ่นว่า <laughs> บ่เคยมีโอทีจักเทื่อนะครับเด้อ นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขอตักแบ่งใส่จานไปกินก่อนเด้อครับเด้อมากินด้วยกันนะครับเด้อ มาเด้อพี่น้องพี่น้องเนาะมากินนำกันนะครับเนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบ่งมาแค่ส่วนหนึ่งครับโอ้เป็นอย่างเราไฟจะแจ้งสินี่ครับ แบ่งมา แค่ส่วนหนึ่งเพราะว่า ซอกินโบราณนะครับเนาะ <laughs> กินในโบราณครับเผ็ด ก็ยังมัก เนาะ อ่า ซั่วข้าวปุ้น ใส่ปลาหมึกนะครับเนาะใส่หนวดปลาหมึก งามๆเลยนะครับ ยกเอาแบบนี้เลย <laughs> ว่าวางผมหมูบัวเห็นเนาะครับเนาะมากินแล้วกันครับ จับหอมไป ตรวจจัดมึงบอกว่าโต๊ะไม่มี <laughs> แต่คันนี้เนาะ นี่ เอาบัวเห็นซอเนาะเป็นเนาะเอาลงเห็นถ้วยเอาบัวเห็นซอ <laughs> ส่วนไม่เห็นซอดีกว่า เนาะครับย้อนถ้วยเอา ยกจานขึ้นมาซดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แน่เหมือนยังวะก็เห็นนี่เหรอกล้องนี่เหรอ ฮะอ๋อ มาครับ จวดจ้า ฟาดปึ้มหนวดปลาหมึกงามๆนี่ ตัวข้าวปุ้นน้ำปลาร้า ใช่ไหม น้ำปลาร้า รสเด็ด เนาะ เองกินเองแซ่บ เผ็ดครับ เผ็ดนิดเดียวนะ พริกห้าเม็ดเองเนี่ย กินเผ็ดไม่ได้ครับ เผ็ดลายบ่ได้หรอกเนาะ อืม ไม่เสียเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้ไมค์มา ถ้าตอนถ่ายทำแล้วใช้ไมค์เอาไมค์มาถ่ายทำด้วย คือมันจะช็อตครับแต่ว่าถ้าถ่ายทำเสร็จปุ๊บ ถ่ายทำจากนั้นเอาไปบันทึกเสียงอ่ะมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย อืม เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะ เป็นเพราะอยากได้ใหม่หรือมั้ง <laughs> น้องพี่น้องกินน้ำกันครับ ก็เลยบางช่วงเนาะขออนุญาตเนาะครับเนาะ อนุญาตบันทึกเสียงเอา นะครับ มากินน้ำกันนะครับเด้อพี่ๆหลายๆคนนะครับเด้อ หลายๆบ้านหลายๆช่องนะครับเนาะมากินน้ำกันนะครับเนาะ เริ่มเผ็ดละ เสียงหลด ว้าว มาเมื่อครับ ก็ได้อยู่ครับ ก็ได้แก้อยู่ ส่วงเลย หน่อยครับ <laughs> พี่ด้วยได้ได้ยังกินเนาะพี่น้องเนาะ มากินเล่นๆแล้วกันนะครับแล้วกินสมน้ำพันกินข้าวแล้งครับ ทำกับข้าวไว้อยู่ กำลัง ตั้งหม้อไว้เนาะครับเนาะ ซื้อปลามาครับ ได้ปลาช่อนมา เท่าไหร่ก็ไม่รู้ซื้อมาหกสิบบาทกัน ตัวใหญ่เหมือนกัน นะครับเนาะเอาสิต้มยำ อ่าต้มใส่ผักสะแงงนี่แหละครับ นะครับเนาะต้มเล้าต้มเล้า ก็เลยได้ อ่า ไฟคือแจ่มเป็นไรบุ๊กเนี่ย มันก็เลยเห็นแสง เลยปรับแสง แสงเนาะก็เลยได้ขนมจีนเนาะกับหนวดปลาหมึก มาเถอะเออ เอามายำกินดีกว่า ยำกินเล่นๆแซ่บๆครับ จานเดียวนั่นก็ทำท่าว่าจะไม่หมดซะแล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> กินกันครับ ไม่ชอบไม่หยาเลยพักกับอะไร บ่เบ็ด มา กินแต่ย้ำอยู่นะ ใส่ตะไคร้ หอมตะไคร้ขนาดนี้พี่น้องหอมตะไคร้ เทียมนะครับเนาะตำเข้ากันเลย มันจะหมดแล้ว เผ็ดซ้ำป่ะเนี่ย <laughs> บ่สิบ่เผ็ดเผ็ดซ้ำครับ ไม่เดียวหนึ่งได้เนี่ยใส่พริกนิดเดียวนะ คนไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ ไปซื้อส้มตำร้านค้าเนี่ยบอกเขาบอก เอาพริกติดโคกเด้อ เขาขำเลย <laughs> ซื้อให้ลูกกินบ่เพิ่นถาม <laughs> บ่แล้วครับซื้อให้ผมดีแล้วครับกินว่ะ <laughs> กินเผ็ดบ่ได้เนาะครับน้องพี่น้อง เดี๋ยวรถ โอ้โห เดี๋ยวดึกๆมาก็แข่งกันครับรถเนี่ยแถวนี้ติดถนนเส้นถนนเทพารักษ์เนี่ยสุดยอดเลย ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถกระบะ แต่งซิ่ง ก็ไม่เชิงว่าแข่งกันนะครับ ขับคู่กันมาแหละ หมดหมดหมด อ้าวอะไรวะเนี่ย อืม อย่างวะ มาหน่อยครับนะ สำหรับคลิปนี้กัน ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนฝูงหลายๆคนนะครับเนาะ ทุกบ้านทุกช่อง พี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ให้กำลังแรงใจสอนาโน Channel เนี่ยนะครับเนาะ รวมทั้งให้คำแนะนำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ขอบคุณมากครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้คุณพระรัตนตรัยนะครับเนาะให้พี่ๆทุกคน ทุกช่องนะครับเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะมั่งมีสีสุขมีเงินมีทอง รวย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม